เมื่อวานอัดไว้แต่ว่าอัด ไม่ใช่ เมื่อวานอัดแต่ว่าเราไปสายไงเราไปข้ามสายแล้วอัดได้ไม่หมด
เพราะว่าเราเดินทางไกล สี่สิบ นาที น้องบอกพี่คนขับอ๋อนี่มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ พี่นั่งกับนุ้ยแล้วกัน นั่งหน้าไม่เมาขาดอีกใครบ้าง เพราะแล้วเรานัดกันรถจะออกเที่ยงครึ่งนะคะเราต้องใช้เวลาเดินทาง สี่สิบ นาทีไกลกว่าที่อื่นขาดอีกกี่คนคะหัวหน้า คนเดียวอยู่ไหนแล้วคะ
อ๋ออยู่ตรงไหน
ขอในนะ เดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้าเวลาเราเดินทางนะคะต้องพยายามรักษาเวลานิดนึงเพราะว่าเรานัดพื้นที่เอาไว้แล้วนะคะแล้วก็มาแล้วแล้ว เอาเป็นมาแล้วด้วย
ที่ที่แบบแห่งแรกของประเทศไทยก็ว่าได้ค่ะที่ทำเรื่องของธรรมนูญสุขภาพนะคะเขาก็จะมีหมวดหลักๆประมาณสิบสองหมวดนะคะที่จะทำงานแก้ระบบปัญหาสุขภาพในระดับพื้นที่ของเขานะคะแต่ว่าในส่วนที่พี่นุ้ยไปทำอยู่ในพื้นที่ของตำบลชะแล้ค่ะ
ครบแล้วใช่ไหมคะพี่คนขับพี่คะไปได้เลยค่ะครบแล้วค่ะ
ค่ะในส่วนของที่พี่นุ้ยไปทำงานกับเพื่อนอยู่ในระดับตำบลของชะแลเนี่ยค่ะก็จะไปทำในเรื่องของการที่จะบูรณาการในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะคะเรื่องของอาหารปลอดภัยแล้วก็เรื่องของโภชนาการที่สมวัยแล้วก็ ให้ตำบลชะแลเนี่ยค่ะได้มีการที่จะเชื่อมโยงเรื่องของระบบอาหารทั้งทั้งในชุมชนนะคะให้เข้าไปสู่ศูนย์เด็กเล็กหรือว่าในโรงเรียน
อธิบายการคุ้มครองผู้บริโภคด้านอาหารและยาได้ อธิบายงานสาธารณสุขพื้นฐานในชุมชนได้ อธิบายระบบยาในชุมชนได้
แล้วนะคะเราคาดว่าเราจะถึงที่โน่นตามกำหนดเนี่ยมันบ่ายโมงแต่ว่าเราออกช้าอย่างนี้เราคงจะไปเลทนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆเวลาเรานัดพื้นที่ไว้เราควรจะต้องให้สามารถไปได้ทันเวลาเพราะเขาจะเตรียมต้อนรับเราเนาะ เพราะฉะนั้นก็ครั้งหน้าเวลาลงพื้นที่พวกเราพยายามรีบนิดนึงนะคนที่ต้องเตรียมวางแผนเช่นซื้อข้าวไว้เลยหรือถ้ากินข้าวไม่ทันมากินบนบนรถก็ได้นะคะวันนี้เราขึ้นรถกันช้าไปหน่อยไม่เป็นไรครั้งหน้าค่อยปรับปรุงตัวใหม่คราวนี้พอพื้นที่เนี่ยเราแจ้งเขาไปแล้วว่าเราอยากเรียนรู้เรื่องเหล่านี้แต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยเขาก็จะมาเล่าให้เขาให้เราฟังถ้าเราฟังแล้วคิดว่าตรงไหนยังไม่ครอบคลุมยังไม่ครบถ้วนเราก็ถามสัมภาษณ์ได้เพิ่มเติมแล้วประเดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มกันด้วยใช่ไหมคะอาจารย์นุ้ยเราจะแบ่งกลุ่มให้น้องๆเนี่ยไปศึกษาตามจุดต่างๆเพราะเขามีสิ่งที่น่าสนใจให้เราศึกษาเยอะเลยเราคงไม่สามารถไปกันได้หมดทุกคนแล้วเรากลุ่มใหญ่ด้วยอาจารย์ก็จะแบ่งกลุ่มให้พวกเราไปศึกษาในแต่ละกลุ่มที่ไปศึกษาเนี่ยมันก็อาจจะถามหัวข้อซ้ำๆๆเหมือนกันแบบนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็
แรกเราจะไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชุมชนของตำบลชะแล้ก่อนก็จะมีทางพี่เมธาบุญยประวิทย์นะคะที่จะมาเล่าให้น้องๆฟังนะคะว่า ประวัติชุมชนที่นี่เป็นเป็นมายังไงบ้างนะคะ และที่นี่มีจุดเด่นก็คือมีวัดโบราณวัดชะแล้ใครเคยไปบ้างคะ ไม่แน่ใจน้องๆอยู่อยู่ใน แถวอำเภอสทิงพระบ้างไหมไม่มีเลย
ไม่ใกล้เลย
เด็กอำเภอหาดใหญ่หมด นะคะ ก็ เดี๋ยวพี่เมธาจะเล่าให้ฟังค่ะว่าประวัติศาสตร์ที่นี่มีความเป็นมายังไงอะนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ เราก็จะแบ่งกลุ่มกันออกเป็นห้ากลุ่มนะคะ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยจะไปเรียนรู้เรื่องของ
หกเจ็ดแปดแปดสละสักคนหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวกลุ่มอื่นไม่ครบสละสักคนหนึ่งได้ไหม
แตกกลุ่มได้ไหมแตกกลุ่มได้ไหม
อ่าสละสักคนเอาหัวหน้ากลุ่มค่ะหัวหน้ากลุ่ม ในแปดคนนี้ใครเป็นหัวหน้ากลุ่มยกมือค่ะณัฐพลณัฐพลให้เพื่อนยกมืออีกทีค่ะขอเจ็ดคนนะคะ อ่าเจ็ดคนยกมือค่ะอ้าวเลยสองเลย ครบไหมคะณัฐพล ครบแล้วนะคะณัฐพลดูลูกน้องตัวเองนะคะประเดี๋ยวพออาจารย์นุ้ยเรียกบอก
ชั่วโมงครึ่งนิดๆนะคะเราก็จะกลับมารวมกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาแลกเปลี่ยนกันนะคะว่าแต่ละกลุ่มที่ไปเจอมาเนี่ยเออเจออะไรมาบ้างแล้วก็มามามาแชร์กันนะคะก็ใช้เวลาที่แลกเปลี่ยนกันตรงนี้ค่ะแต่ละกลุ่มแต่ละเรื่องเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะหลังจากนั้นเราก็จะ เตรียมตัวกลับมาเรียนที่คณะต่อนะคะ
อาจารย์คะถ้าอย่างนั้นเรานัดรวมตัวกันที่ว่าจะให้แต่ละกลุ่มพอถึงเวลาแล้วต้องกลับมารวมตัวเนี่ยสักกี่โมงดีคะ แล้วพวกเราใช้เวลาเดินทางจากนี้เราเดินทางประมาณสามโมงเนาะสามโมงเราต้องมารวมตัวกันแล้วนะคะสามโมงต้องมารวมตัวกันแล้วก็คุยกันสักครึ่งชั่วโมงสามโมงครึ่งหรือนิดเกินนิดหน่อยเราก็จะเดินทางกลับเนาะในระหว่างนั่งรถกลับถ้าเรายังมีประเด็นที่เราแลกเปลี่ยนกันไม่หมดเราแลกเปลี่ยนกันในรถต่อได้เพียงแต่ว่าเราไม่มีคนในชุมชนมามา นั่งคุยกับเราด้วยนะคะ คราวนี้ในส่วนที่ในส่วนที่ บ้าง ภาพณตอนนี้นะสิ่งที่เราต้องทำภาพณตอนนี้ก็คือว่า เราจะไปดูไปศึกษาชุมชนเนี่ยแล้วเรามาเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนที่เขาไม่ได้ไปแชลกับเราอ่ะอาทิตย์หน้าเราต้องไปเล่าให้เพื่อนฟังเล่าด้วยปากเล่าด้วยรูปเล่าด้วยเสียงเล่าด้วยวิดีโอเล่ายังไงก็ได้ให้เพื่อนที่เขาไม่ได้ไปกับเราเขาได้เห็นภาพอันที่สองให้เราซึ่งเป็นคนที่ไม่รู้จักชุมชนนี้เลยไปแล้วในเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยให้ให้รู้จักชุมชนให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะเยอะได้นะคะคราวนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าวิธีการเก็บข้อมูลเนี่ยสมมติเราอยากรู้จักชุมชนเนี่ยวิธีการที่เราจะเก็บข้อมูลได้มีตั้งแต่ไปสัมภาษณ์เขาเขาเล่าให้ฟังเขาอาจจะเปิดวิดีโอให้เราดู ก็ได้แล้วก็สัมภาษณ์ถามจากคนอื่นสมมติคนที่ไปดูกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงอ่ะจริงๆหนูก็ไม่ได้ดูแต่เฉพาะว่าไปรู้เรื่องผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงหนูอาจจะคุยเรื่องกลุ่มองค์กรในชุมชนด้วยก็ได้ว่าในชุมชนนี้เขามีกลุ่มอะไรบ้างเขามีกลุ่มสหกรณ์กลุ่มอะไรบ้างกลุ่มอาชีพอะไรบ้างจริงๆแล้วทุกกลุ่มก็สามารถคุยเพื่อจะได้คำตอบของในโจทย์ที่อาจารย์ให้ได้ทั้งหมดเพียงแต่ว่าแต่ละกลุ่มก็ไปถามคนที่ต่างกัน พอเราถามคนที่ต่างกันเราค่อยเอาข้อมูลมารวมกันนะเช่นประวัติชุมชนเราถามคนนึงถามพี่พี่เมธาพี่เมธาก็เล่าประวัติชุมชนเราไปเจอคนแก่ ลงไปเรียกเจอปราชญ์ชาวบ้านปราชญ์ชาวบ้านมาจากอายุเยอะๆแล้วเขาก็น้องอยากไปเห็นอะไรบ้างอยากไปไป
อ่าอยากไปเรียนเรื่องในเรื่องของอ่า ระบบของ ด้านอาหารของชุมชนมากกว่าครับเพราะว่า อาหารเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักสำคัญของมนุษย์เราดังนั้นถ้าเราสามารถ ทำให้อาหารเพียงพอมีปัญหาเรื่องอาหารจะสามารถ จัดการได้ดีก็ทำให้ชุมชนนั้นสามารถเติบโตได้อย่างเข้มแข็ง
ค่ะขอบคุณค่ะกลุ่มอาหารมีตัวแทนสมัครใจต่อไปแล้วนะกลุ่มเกษตรส่งตัวแทนมาหนึ่งคนค่ะอาจารย์อยากรู้ว่าน้องๆรู้สึก
วอน
อ๋อ น้องคะข้างหลังมีไมค์ด้วยไม่รู้อยู่ตรงไหนช่วยหาอาจารย์หน่อย บนราวน้องช่วยหาหน่อยไมค์อันนี้ไหม บนราวขวามือน้องจับไมค์เลยเดี๋ยวเราคุยเสร็จแล้วอาจารย์จะให้ร้องเพลง
ความรู้
อยากได้ความรู้นะอยากได้ความรู้โอเคขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวตอนท้ายลองดูนะว่าได้ความรู้อะไรบ้างนะคะเอาน้องที่ถือไมค์ยื่นให้เพื่อนเลยค่ะ ยื่นให้เพื่อนเลยเพื่อนกลุ่มอื่นเพื่อนกลุ่มอื่นอันนั้นกลุ่มอะไรนะอ่าเอายื่นให้เพื่อนกลุ่ม ติดบ้านติดเตียงก็ได้
ก็เหมือนกับว่าจะได้ไปฝึกประสบการณ์จริงก่อนที่จะเหมือนกับว่าได้ฝึกทักษะการสื่อสารด้วยค่ะกับผู้คนในสังคม
อ่าหนูอยากไปฝึกทักษะการสื่อสารนะดีมากเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนูพยายามถามเยอะๆนะพอถึงเวลาเราเรียนกับอาจารย์ชิษณุแล้วใช่ไหมวิธีการทักษะการสื่อสารสอบไปแล้วด้วยว่าเรามีเทคนิคต่างๆนี่ถึงเวลาจริงละถึงเวลาที่เราจะต้องใช้ความรู้ใช้ทักษะเหล่านั้นจริงๆแล้วไปดูซิว่าเมื่อถึงเวลาจริงไอ้ที่เราเรียนมาเนี่ยมันเป็นยังไงมันจะใช้ได้ไหมนะคะ อ่าใครยังไม่เคยมาเกาะยอตอนนี้เรากำลังข้ามทะเลสาบนะคะแล้วกลมๆตรงนั้นคืออะไรคะ โดมเป็นพิพิธภัณฑ์เคยไปหรือยัง ยังไม่เคยนะ ตรงนี้เป็นทะเลสาบในทะเลที่เป็นเป็นไม้ไม้ปักๆอยู่คืออะไรคะ เนี่ยเราต้องศึกษาชุมชนนะเวลาเราเห็นเราก็ต้องสังเกตสอบถามนะเห็นไม้ที่ปักอยู่ในในในทะเลไหมคะเป็นอะไรคะ ดักปลาเขาเลี้ยงปลากระพงแล้วก็ดักกุ้งหรือเปล่าคะพี่ เป็นทะเลเขาเรียกอะไรทะเลชายฝั่งเอ้ยสัตว์น้ำเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งทะเลคือเขาไม่ต้องไปสร้างที่เลี้ยงเขามาเลี้ยงในในทะเลเลยนะคะแล้วเขาก็มีบ้านหลังเล็กๆอันนั้นเอาไว้ทำอะไรคะ
นอนเฝ้า
บ้านหลังเล็กๆนั่นน่ะ ไว้เฝ้าอ่าชุมชนที่ดีนะคะพี่อัจฉริยะมีอะไรแนะนำน้องๆเพิ่มหน่อยไหม
ไม่ไม่มี
ทางเลยนะ แปรรูปอาหารทะเล อ่าขวามือเป็นโรงงานแปรรูปอาหารทะเลเพราะฉะนั้นเรารู้อีกอย่างหนึ่งแล้วว่าอาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาชีพสาวโรงงานนะคะ
อืม
เห็นไหมแถวนี้จะเต็มไปด้วยต้นนาต้นต้นตาลหมดเลย จริงๆแล้วเป็นพื้นที่ทำนา แต่เขาก็ใช้ประโยชน์ตรงคันนาใช่ไหมคันนาก็ปลูกต้นตาลโตนดด้วย
ก็ไม่เป็นไรจ้ะ
กางร่มให้เดี๋ยวกล้อง
ถึงอะถึงอะถึงถึงอะไม่เป็นไร
เดี๋ยวกล้องเปียก <laughs> ลุยลุยกลุ่มนี้
นิดหน่อยเป็น <laughs> ได้เหตุการณ์รอบนี้ ได้อารมณ์เลย
<laughs> ได้อารมณ์เลยพี่ นึกภาพตอนนั้นที่คณะไอ้อะไรนะเขาทำวิดีโอของคณะนะ
อ่า อ่าได้ครับ
แกนนำในเรื่องของการทำชุมชนสุขภาพนะคะ แล้วก็ทาง ตัวแทนของชุมชนนะคะ มีทางน้องแอ๋วทางคุณสติ๊กนะคะ แล้วก็ทางทีมงานด้านหลังด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ขอชี้แจงนิดนึงนะคะอาจารย์ก็คือว่า ขอชี้แจงนิดนึงนะคะท่านนายกก็คือว่าทางสถาบันการศึกษาระบบสุขภาพค่ะ ได้รับ อะไรนะคะเขาเรียกว่า ขอความช่วยเหลือได้รับการประสานมาจากคณะเภสัชมอนะคะว่าอยากจะลงพื้นที่ชุมชนเพื่อให้เป็นห้องเรียนชุมชนของนักศึกษาคณะเภสัชนะคะ
ภาษา
ให้น้องๆมาดูว่าระบบสุขภาพชุมชนที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นวิชาเรียนวิชาหนึ่งด้วยนะคะ แต่ว่ารายละเอียดต่างๆที่ให้รายละเอียดมากกว่านี้ค่ะเดี๋ยวนุ้ยจะให้ทางอาจารย์ตาเป็นคน
หายไปนานค่ะพี่ปูคะแล้วก็ท่านท่านท่านนายกคะเอ่อ จริงๆเนี่ยอยากจะมาทุกปีเลยแต่ว่าระยะเวลาอย่างน้องๆเขาจะมีคาบเรียนในวิชานี้นะคะบ่ายโมงถึงสี่โมงก็เลยมันเวลากระชั้นชิดก็เลยไม่ได้มาแต่ว่าปีนี้เนี่ยเราพัฒนาวิชาใหม่ให้นักศึกษาก่อนลงเนี่ยมาดูต้นแบบก่อนค่ะมาดูชุมชนที่เป็นชุมชนต้นแบบซึ่งทางชะแล้ก็ได้รับเป็นเลือกในหนึ่งในสี่ของชุมชนต้นแบบที่เราจะพานักศึกษามาดูงานนะคะน้องๆเขาก็เลยจะมาศึกษาเรื่องของประวัติชุมชนระบบสุขภาพชุมชนแล้วก็มาดูจุดแข็งจุดความเข้มแข็งของในชุมชนต่างๆเพื่อว่าเขาจะได้เห็นภาพวิชานี้เป็นวิชาของระบบสาธารณสุขค่ะซึ่งจริงๆแล้วระบบสาธารณสุขเนี่ยมันคงไม่เรื่องแต่เฉพาะโรงพยาบาลเรื่องของอนามัยแต่มันต้องครอบคลุมทั้งหมดเลยอย่างอาจารย์นุ้ยเล่าให้ฟังว่าซึ่งที่นี่ทำโครงการเกี่ยวกับอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารการเสริมสุขภาพผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้มันเกี่ยวกับสุขภาพหมดเลยก็คือคิดว่าจะได้ให้น้องๆเขาได้มีโอกาสเรียนจาก พื้นที่จริงก็เป็นครั้งแรกของพวกเขานะคะอยู่ปีสองที่จะได้ลงชุมชนมาสัมผัสกับวิถีชีวิตแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็อยากจะปลูกฝังให้น้องๆเนี่ยเขาได้คุ้นเคยถามว่าใครเคยลงชุมชนบ้างก็จะมีน้อยมากความห่างตรงนี้เติบโตมาเป็นเด็กเมืองทำให้ในอนาคตพอเขาจบไปเป็นเภสัชเนี่ยเวลาเขาทำงานเขาไม่รู้จักชุมชนเขาไม่เข้าใจชุมชนว่าชุมชนเขามีองค์กรทำงานกันยังไงก็จะทำให้เขาทำงานได้ลำบากค่ะในปัจจุบันนี้เรามีระบบจัดการสุขภาพระดับอำเภอซึ่งเราต้องเชื่อมโยงทำงานบูรณาการกันหมดเลยสหอาชีพนะคะไม่เป็นสหวิชาชีพแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะก็เป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆเขาได้เห็นของจริงว่าอนามัยเป็นยังไงสำนักธรรมนูญสุขภาพเป็นยังไงศูนย์เด็กเล็กนะคะเมื่อกี้มีเจอคุณครูศูนย์เด็กเล็กแล้วเป็นยังไงหรือ ภูมิปัญญาชาวบ้านซึ่ง อยากให้น้องเขาได้ได้เห็นภาพทั้งหมดในเรื่องของสาธารณสุขก็เลยพาเขาลงมาในคาบเดียวกันนี้ก็มีไปที่อื่นอีกสามที่นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางพื้นที่ค่ะที่ที่ได้ให้โอกาสน้องๆได้มาเรียนรู้แล้วก็ต้องขอกราบขอขออภัยจริงๆที่พวกเรามาช้ากว่ากำหนดมากเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณคุณนุ้ยและทางสจรสที่ช่วยประสานเป็นแม่สื่อให้เราเพราะว่าทางสจรสเองก็เข้ามาทำโครงการที่พัฒนาตรงนี้อยู่ครั้งนี้คือคงจะเป็นลักษณะให้น้องๆเข้ามาเรียนรู้ก็ยังได้มีโอกาสได้ช่วยอะไรน้อยเมื่อก่อนเรายังได้มาทำโครงการที่เยี่ยมผู้ป่วยอยู่นะคะก็ยังคิดว่ายังยังอยากมาใจของตัวเองอ่ะจำได้ตอนที่มาก่อนๆนี้ท่านนายกก็บอกว่าอาจารย์มาอีกนะมาบ่อยๆมาทุกเดือนเลยแต่ก็ทำไม่ได้นะคะต้องขอโทษตรงนี้ก็ยังมีโอกาสที่เลือกมาก็ยังอยากมาเยี่ยมอีกนะคะก็ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านไม่ทราบว่าจะมีใครบ้างที่ช่วยประสานนะคะให้เกิดการเรียนรู้ในวันนี้ทุกๆท่านในวันนี้แล้วจุดที่เราจะไปเยี่ยมเนี่ยเป็นคุณครูเป็นอาจารย์ของนักศึกษา ก่อนออกมาถามน้องๆเขาว่ารู้สึกยังไงส่วนใหญ่เขาจะตื่นเต้นแล้วเขาก็บอกว่าดีใจได้ออกจากห้องเรียนเพราะว่าเขาคงจะเบื่อมากแล้วที่อาจารย์นั่งสอนในห้องนะคะวันนี้เขาก็
เนี่ยคงจะ แต่เดี๋ยวเนี่ยตั้งคงจะมีมากมายสำหรับ โรงของผมคือโรงยานจะตั้งอยู่เกี่ยวกับหน้าที่เรื่องเรื่องกับสิ่งแวดล้อมเรื่องเรื่องธรรมนูญสุขภาพเรื่องเกี่ยวกับระบบของในในในตำบลชะเลเรื่องการที่ว่า เกี่ยวสุขภาพโดยโดยโดยตรงเลยนะครับมันคือสำหรับโรงยานแต่เดี๋ยวเรื่องโรงวิกฤตพุทธิปันนะครับอีกส่วนหนึ่งกับปีอูก็คือจะเป็นด้านของธรรมนูญสุขภาพเป็นเครือข่ายใหญ่ใน ตัวเป็นเองเองเหล็กของของประเทศไทยหรือว่าเองเหล็กของโลกก็ได้อันคือเป็นธรรมนูญสุขภาพของชะเลนะครับเป็นมันเกิดมาประมาณแปดถึงสิบปีเดียวนะครับมันตรงตรงนี้แต่ว่าพี่ปิวแกเป็นประธานนะครับอันคือในส่วนนี้คงจะได้รับรู้มากแต่เดี๋ยวในในส่วนที่ว่ากับเกี่ยวชะเลเลยนะครับน้องๆมาเรียนในในจุดนี้แต่ว่าวันนี้เป็นเป็นทีแรกที่น้องในลุงจักรหลดแต่ถึงว่านี่คือวัดชะเลนะครับคงจะได้รู้จักว่าวัดชะเลเนี่ยเป็นยังไงแต่ห้าร้อยห้าร้อยหกสิบกว่าปีเลยนะครับนี่วัดวัดนี้คือเก่าแก่มากนะครับแต่เดี๋ยวน้องๆอาจจะได้ยินบทตบเต็มเนี่ยกับเพื่อบทรอกันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตำบลของเรานะครับ ก็ก่อนอื่นคงจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางโรงเขาเขาได้ตอนหลับมั่งได้กล่าวได้เลยที่ให้น้องได้รับรู้นะครับก็แค่นี้ครับผม
ซึ่งซึ่ง มาศึกษาเรียนรู้ในตำบลนี้ซึ่งชะเลก็มีทุนเดิมทุนเดิมทุน ทางสังคมทางวัฒนธรรมเกี่ยวกับธรรมชาตินี้นะครับที่ ดำเนินดำเนินการมาหลายปีแล้ว แล้วก็มีภาคีนอกภาคีนอกนอกครับนอกนอกตำบลภาคีเครือข่ายไม่ว่ามออะไรไม่ว่ามตรศรีวิชัยไม่ว่าวิทยาลัยพยาบาล ที่ได้มาบูรณาการร่วมกันบูรณาการกับชาวบ้านกับชุมชนให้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  ให้เป็นตำบล ต้นแบบที่ชัดเจนยิ่งขึ้นครับนะ ซึ่งซึ่งซึ่ง น้องๆศึกษามาวันนี้ก็มีหลายแหล่งเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นวัดชะเลซึ่งมีประวัติความเป็นมา ห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีมีพระโบสถ์ตกอะไรนี้รู้สึกว่าจะดีขึ้นแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับ แล้วก็มี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซึ่งซึ่งทางเทศบาลตำบลชะเลก็ร่วมกับทางสตลส
เขาอยากให้ลูกให้หลาน สอบติดโรงเรียน กวดวิชาดาวนายร้อย ให้เด็กเนี่ยสอบแล้วให้เกิดความชอบเพราะเด็ก ไม่ชอบแต่ไปสอบเพราะ พ่อแม่อยากได้ เขามาบน แล้วก็เป็นจริงเด็กพอไปสอบปุ๊บสักพักเขาก็ชอบอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟัง ที่เด่นๆในเรื่องของพระขอตกก็คือการขอลูกพวกเราห้าม โดยเฉพาะสาวๆตอนนี้ห้ามเด็ดขาดห้ามขอลูกจะบนอย่างอื่นได้ มีข้อแม้อยู่สองสามอย่างในการขอลูกที่นี่ <laughs> ไม่ยิ้ม ข้อแม้แรกๆก็คือผู้หญิงต้องไปขอ นะฮะสองก็คือต้องมีสามีเป็นตัวเป็นตน ต้องมี มีลูกไม่มีสามีชักจะลำบาก สองสามีก็ต้องเป็นผู้ชายแท้ๆนะ สามก็คือบนเสร็จแล้วต้องกลับไป ทำด้วยแม้ไม่มีลูก นะครับ แต่ที่ชาวบ้านแล้วก็เราสืบได้ว่า ผมไปถามหลายๆบ้านนะฮะตรงสี่แยกชะแล้เนี่ย สองแสนแต่เขาไม่มีลูกเขามาบนที่นี่ฮะ เขาจะได้ลูกชายแล้วก็ได้ลูกชายติดๆกันไปเลยสามสามคนส่วนใหญ่ถ้ามาบนที่นี่จะได้ลูกชาย อันนี้เป็นเป็นความเชื่อ เราแต่งงานก่อนแล้วก็มาบน นะครับอันนี้ยังมีอยู่แล้วก็จะมีอยู่ตลอดแล้วก็เป็นความสุขด้วยเวลาเขาบนเสร็จแล้วเขามาแก้บนเนี่ย ส่วนใหญ่เวลาบนของใหญ่ๆเนี่ยคนขอลูกเขาจะรับมโนราสุขอีกหลายๆอย่างนะครับหรือแม้แต่การ เขามาบนเนี่ยเขาไปซื้อธูปซื้อเทียน ก็ซื้อจากร้าน ขายของแถวนี้ นั่นคือความสุขความเชื่อไปกระจายความสุขให้เกิดขึ้นในชุมชนนะครับ อย่างที่เห็นเรื่องความสุขทางใจนะฮะอันนี้ก็อีกอย่างนึงคือบ่อชะแล้บ่อตรงนี้ฮะ บ่อชะแล้ในอดีตเนี่ยมันมีมันมีความหลังมันมีความในมันมีการเชื่อมโยงเครือญาติอยู่ แต่ก่อนไม่มีน้ำประปา เขาใช้บ่อนี้ฮะ เขาใช้บ่อนี้แล้วบ่อใน หลายคู่แต่งงานกันที่บ่อ หนุ่มๆจะต้องมาแอบดูสาวๆที่บ่อใช่ไหม ใช่ไหมฮะมาดูสาวไหนเป็นยังไงมั่งตักน้ำดีหรือเปล่าไม่ใช่ตักน้ำเกะกะเก้งก้างอะไรเงี้ยเขามาแอบดูที่นี่ พอแอบดูเสร็จแล้วก็เวลาเขาจะ คนในอดีตนะฮะมันมีแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นช่องทางเดินเล็กๆไม่มีถนนอย่างนี้ฮะช่องทางเดินต้นไม้ปกคลุม เวลาเขาจีบเฮ้ยชอบสาวนี้เว้ย ไอ้คนโบราณเขาก็เอาเอาเอาอะไรเอา บอกไม่ชอบไม่ชอบไม่กินหรอกมึงอยู่เนี่ยไม่ให้ไป ต้องบอกว่าชอบถึงจะปล่อยให้ไป อันนี้อันนี้ผมพูดถึงว่าในอดีตเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็เป็นการเชื่อมโยง เครือข่ายเชื่อมโยงคนบ่อชะแล้แต่ตอนหลังเนี่ยมันมีความเจริญเข้ามาสาบกสาบานที่วัดที่พระเขาตก ว่าถ้าของหาย ไป เขารู้ทั้งรู้ไอ้คนนี้เป็นคนขโมย ทำยังไงก็ไม่ได้วิธีการเดียวก็คือเอามาสาบกสาบานที่พระเขาตก มึงขโมยไหม อันนี้บอกกูไม่ทำเออถ้าไม่ทำไม่เป็นไรถ้ามึงทำมึงไม่รับขอให้เนียนเป็นไปสามวันเจ็ดวัน ไม่มีใครกล้าสาบาน อันนั้นคือในอดีตแล้วเอาน้ำเนี่ยฮะมามามาดื่มมาดื่มกินกันนะครับ อีกอัน อันนี้เป็นอันนี้เป็นร่องรอยอันนี้ก็คือถ้ำนางทองถ้ำสมบัติอยู่ใต้ฐานเจดีย์ อันนี้เป็นความเชื่อซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่เขาบอกไว้ว่า ในอดีต เป็นถ้ำสมบัติ คนที่จะเห็นนางเข้าถ้ำนี้จะเป็นพระเท่านั้น อยู่ตรงนี้อยู่ใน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 มูลเขาเนี่ย คนได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นตัวพระจะเห็นตัว วันดีคืนดีสามเณร จะไปปล้ำนาง นางโมโห ปิด ปิดปากถ้ำ ขนย้ายสมบัติที่มีอยู่เนี่ยไปตามทะเลสาบไป ไปมืดถ้ำที่เกาะเกาะหนึ่งเขาเรียกเกาะนางถ้ำเนี่ยฝั่งปากพยูนนะเกาะนางถ้ำ ตอนหลังมันเรียกเพี้ยนเป็นเกาะนางคำ นะครับ ถ้ำสมบัติเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าชาวบ้านจะจะ มีงานมีงานมีงานเอ่องานบวชงานแต่งงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ทีนี้ก็พอวิทยาลัยพยาบาลเข้ามาจริงๆเนี่ยต้องการจะแก้ปัญหาและเชิญครั้งสองครั้งสามครั้งที่สามก็เลยมีโครงการ เชิญผู้ปกครองเข้ามา แนะนำแนะนำเรื่องอาหารการกินก่อนที่จะแนะนำเนี่ยเราก็มีการ คำนวณโปรแกรมภาวะโภชนาการของเด็กให้ผู้ปกครองดูก่อนที่ให้ตัวนี้ดูก่อนอันนี้เป็นคือคือ จะเห็นได้เลยว่าเด็กที่มีปัญหาเนี่ย ให้ให้ให้ดูตัวอย่าง อ่าพี่ขาวพี่ขาวพี่ขาว ซึ่งในนี้ก็จะเห็นนะคะว่าชื่อนามสกุลน้ำหนัก ทีนี้พอคลิกลงมาข้างหลังมันก็จะบอกหมดเลยว่าเด็กคนนี้นะเริ่มอ้วนอ่าผอม หาตรงไหนควรจะแก้ไขยังไงพอพูดเข้าหลายๆครั้งหลายครั้งเขาก็เห็นความสำคัญของเด็กเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการของวิทยาบาลและก็ศูนย์เด็กเล็กประกอบกับว่าตอนนั้นศูนย์เด็กเล็กเนี่ยมีการจ้างเหมาให้บุคคลภายนอกเข้ามาทำอาหารให้กับเด็ก ซึ่งก็รู้กำไรครึ่งต่อครึ่งเท่ากับว่าเด็กได้กินอาหารน้อย ไม่ยัง กินคือกินได้น้อยอ่ะเพราะว่ากำไรเขาก็ต้อง ให้กับผู้ประกอบอาหารทีนี้เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่ว่า ท่านนายก ท่านนายกก็มีคำสั่งลงมาเลยว่าให้ครูผู้ดูแลเด็กและก็บุคลากรในศูนย์เป็นคนจัดการเรื่องอาหารทั้งหมด ซึ่งตอนนี้ก็เลยว่า เป็นการแก้ปัญหาเราก็ใช้โปรแกรมไทยสุขุลล้านอีกเพราะจะจัดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เราเราก็ได้จากวิทยาลัยพยาบาลมาท่านก็ให้ตรงนี้มาทีนี้ในการจัดเมนูอาหารเนี่ย มันก็มีปัญหาอีก ผักไม่ได้คุณภาพไก่ที่กินเข้าไปเป็นไก่เนื้อก็สจสมอแล้วก็หน่วยงานข้างนอกเนี่ยเขาก็ให้การช่วยเหลือเข้ามานะให้ให้คุณครูเนี่ยเข้าไปอบรมช่วยให้คำแนะนำต่างๆจนมาตอนนี้เด็กๆที่มีปัญหาทางโภชนาการเมื่อสองปีที่แล้วซึ่งตอนนี้เขาก็จบไปอยู่ อ่าโรงเรียนหนึ่งเป็นโรงเรียนโรงเรียนประถมนะคะจากที่ แต่ปัญหาก็ยังมี
คุณภาพเป็นไปค่อนข้างน้อยและและจากการสำรวจจากงานวิจัยหลาย ๆ ที่นะคะก็พบว่าตัวของอาหารกลางวันในศูนย์เด็กเนี่ยค่ะค่อนข้างมีปัญหาเพราะว่า ด้วยด้วยอาจจะเป็นเรื่องของความรู้ละค่ะที่ที่อาจจะยังยังหลายหลายส่วนยังเข้าไม่ถึงทีนี้การจัดการอาหารกลางวันที่ให้มันมีคุณภาพของครึ่งใช่ไหมคะคุณครูจนถึงห้าขวบ ค่ะสองขวบเรานึกถึงว่า